ข้อสอบสังคมหน่วยที่สามป ห้า พลเมืองดีน่าชื่นชม หนึ่ง ใครปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี ตอบขอไข่ ตาเดินข้ามถนนตรงทางม้าลาย สอง ข้อใดหมายถึงการใช้หลักประชาธิปไตย ตอบ คอควาย ใช้เหตุผลเพื่อยุติความขัดแย้ง สาม ใครปฏิบัติตนตามหลักวิถีประชาธิปไตย ตอบงองู ออสใช้เหตุผลในการตัดสินปัญหา สี่ ข้อใดไม่ใช่ผลของการใช้หลักวิถีประชาธิปไตยประชาธิปไตยในการทำงาน ตอบกอไก่งานเสร็จช้า ห้า ข้อใด ไม่ใช่วิถีวิไม่ใช่วิธีการปฏิบัติตนเพื่ออยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ตอบงองูทำความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น หก ข้อใดไม่ใช่การใช้หลักสามัคคีธรรม ตอบคอควาย คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นหลัก เจ็ด ใครใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต ตอบขอไข่ ปิ่นโต้แย้งกับผู้อื่นด้วยเหตุผล แปด ใครประใครประพฤติตนเป็นผู้มีคารวะธรรม ตอบคอควาย กบเคารพสิทธิ์ของผู้อื่น เก้า การแก้ไขปัญหาในข้อใดไม่ถูกต้อง ตอบกอไก่ถือว่าเสียงส่วนน้อยเป็นฝ่ายผิด สิบ ข้อใดปฏิบัติไม่ถูกต้อง ตอบงองูละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น สิบเอ็ด ข้อใดไม่ใช่สถานภาพ
สถานภาพ
สถานภาพที่ได้มาโดยกำเนิด ตอบกอไก่สถานภาพทางอาชีพ สิบสอง บทบาทหมายถึงข้อใด ตอบขอไข่ ปฏิบัติหน้าที่ตามสถานภาพที่มีอยู่ สิบสาม ข้อใดไม่ใช่บทบาทของบิดามารดา ตอบงองูสอนให้บุตรทำตามใจตนเอง สิบสี่ ใครปฏิบัติตามหน้าที่ ตอบกอไก่โน้ตไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สิบห้า ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ตอบกอไก่ ทุกคนมีสิทธิ์ตักเตือนผู้อื่น สิบหก การกระทำของบุคคลตามสิทธิที่ตนมีอยู่โดยไม่รุกลาม
ลุกล้ำ
ลุกล้ำสิทธิของผู้อื่นหมายถึงข้อใด ตอบขอไข่ เสรีภาพ สิบเจ็ด ข้อใดไม่ใช่ลักษณะสมาชิกที่ดีของชุมชน ตอบคอควาย ย้ายไปอยู่ชุมชนอื่นเนื่องจากชุมชนของตนไม่สะอาด สิบแปด การอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมเป็นหน้าที่ของใคร ตอบ งองูทุกคน สิบเก้า แนวทางปฏิบัติของคนในสังคมที่ปฏิบัติอยู่เป็นปกติ ถ้าแต่ถ้าใครไม่ปฏิบัติตามอาจถูกตำหนิจากสังคม เรียกว่าอะไร ตอบคอควาย วิถีประชา ยี่สิบ สามีที่นอกใจภรรยา เป็นการทำผิดข้อใด ตอบขอไข่ จารีต
จารีต
จารีต ยี่สิบเอ็ด ข้อใดถือว่าเป็นการกระทำผิดทั้งจารีตและกฎหมาย ตอบขอไข่ แต่งกายผิดระเบียบโรงเรียน
ยี่สิบเอ็ดขอไข่ลูก
ยี่สิบเอ็ด ขอไข่ แต่งกายผิดระเบียบของโรงเรียน
ใช่เหรอลูกยี่สิบเอ็ดมันน่าจะเป็นคอควายนะลูก
หรือว่า
ทำร้ายทุบตีพ่อแม่เนี่ย
หรือว่าเป็นกอไก่ ยี่
ลบหลู่ศาสนาอื่นก็คือมันก็ไม่ได้เป็นการทำผิดกฎหมายไงลูกแต่เรื่องการทำร้ายทุบตีพ่อแม่มันก็ผิดกฎหมายไงลูก
อืม
จารีตก็คือมีใครที่ไหนอะเขาทำร้ายอันนี้อะลูกทำร้ายพ่อแม่ใช่ไหมเออ
ยี่สิบสอง ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามข้อใด จะถูกลงโทษ ตอบคอควาย ค่านิยม ไม่ใช่กฎหมายเหรอ กฎหมายมาก
กฎหมายนะ
ก็ต้องเป็นกฎหมายสิ
เออเดี๋ยวแม่ไปดูไอ้อันนี้เฉลยอีกทีนึง
ค่านิยมของคนไทยค่านิยมของคนไทยในข้อใดที่ควรแก้ไข
เขาเฉลยผิดหรือเปล่า
ตอบงองูความ ไม่ใช่มั้ง ต้องเป็นคอควายสิ
ใช่
ความหรูหราฟุ่มเฟือย
ใช่
อืม
เนี่ยน่าจะเป็นคอควายมากกว่า
ใช่
อืม เนี่ย
ยี่สิบสี่ ค่านิยมใดที่ควรปลูกฝัง ตอบ ไม่ใช่กอไก่หรอก ก็ต้องเป็นขอไข่สิ
ใช่ยกย่องผู้ที่ทำความดี
ใช่
อ่าข้อยี่สิบสี่ตอบขอไข่นี่ถึงจะถูกต้อง
ใช่ใช่ ยี่สิบห้า
เขาเฉลยผิดลูกอืม
ความเชื่อในข้อใดที่ทำให้สังคมสงบสุขได้ ตอบ ขอไข่หรือเปล่าไม่ใช่กอไก่หรอก
สงบสุขไงลูกสงบสุขก็คือว่าเนี่ยอันเนี้ยถูกแล้วลูกกฎแห่งกรรมก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไงเรื่องกฎแห่งกรรมอ่ะเรื่องระลึกชาติมันไม่มีหรอกลูกมันเป็นความเชื่ออันนั้นอ่ะ
อ๋อ อืม อ๋อ ยี่สิบหก การทักทายกันตามแบบประเพณีไทยควรทำอย่างไร ตอบขอไข่ยกมือไหว้ ยี่สิบเจ็ด วัฒนธรรมในข้อใดที่คนไทยดัดแปลงมาจากต่างประเทศ ตอบงองูการใช้
ช้อนส้อม
ช้อนส้อมรับประทานอาหาร ยี่สิบแปด นักเรียนจะช่วยอนุรักษ์วัฒนธรรมของจังหวัดได้อย่างไร ตอบคอควายเข้าร่วมประเพณีของท้องถิ่น ยี่สิบเก้า ข้อใดเป็นวัฒนธรรมที่เราควรรักษาไว้ ตอบกอไก่ ลูกควรเคารพพ่อแม่ สามสิบ ใครปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมที่ดีงาม ตอบคอควาย โจเห็นคุณครูแล้วยกมือไหว้ เดินหนีไม่ได้นะคะ อันนี้จะเป็นเฉลย แบบ ฝึกหัดสังคมป ห้า หน่วยที่สามนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย
มันมันน่าจะเข้ามันน่าจะเข้าเย็นนี้คืนนี้อะไรประมาณ
ค่ะ